Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันพุธกลางคืน โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืนแต่ยังไม่ถึง หกโมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ โดยวันพุธจะแบ่งออกเป็นสองช่วง คือกลางวันกับกลางคืน เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืน คือคนที่เกิดตั้งแต่ หกโมงเย็นของวันพุธจนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันพฤหัส หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงสัปดาห์นี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยโล้และสับสนกับหลายเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังพอปรึกษาหรือปรับทุกข์กับเพื่อนฝูงของคุณได้บ้าง คนที่ไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนมานาน จะมีโอกาสนัดพบและได้พูดคุยกันให้หายคิดถึง หรือหากมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้ใหม่ แต่ตัวคุณเองต้องลดอีโก้ลงบ้าง ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อน กลับมาราบรื่นได้อีกครั้ง คนที่มีบุตรหลานบริวาร ช่วงนี้จะรู้สึกว่าบุตรบริวารไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือสร้างปัญหาให้คุณปวดหัวอยู่บ่อยครั้ง ด้านการงาน ช่วงสัปดาห์นี้ งานมักจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้จุกจิกอยู่บ่อย สถานการณ์ในเรื่องงานระยะนี้จะไม่ค่อยดีนัก งานที่ทำไปแล้วมีโอกาสโดนแก้งานกลางคันได้ คุณจำเป็นต้องอดทนกับอารมณ์ของคนในที่ทำงาน ซึ่งบางครั้งควรปล่อยไปบ้างอย่าใส่ใจมากนัก เพราะจะยิ่งทำให้รู้สึกแย่กับงานที่ทำอยู่ บางคนที่ทำงานประจำจะมีอารมณ์เบื่อหน่าย หรืออยากลาออกจากงาน นอกจากนี้อาจจะมีเรื่องให้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน สำหรับคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง ช่วงนี้ต้องอาศัยความอดทนอย่างมาก เพราะคุณมีแนวโน้มจะเบื่อหน่ายหรือล้มเลิกกลางคันได้ หากผ่านช่วงนี้ไปได้สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค การเงินในระยะนี้จะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นัก ออกแนวเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา มีเงินเข้ามาให้หมุนตลอด แต่เก็บไม่อยู่เลยสักนิด คุณควรทบทวนพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองในระยะที่ผ่านมาดูบ้าง ว่าใช้เงินตามอารมณ์มากไปหรือไม่ เพราะหากไม่ระมัดระวัง คุณอาจจะพบกับภาวะเงินช็อตได้ คนที่คิดจะลงทุนอะไรก็ตามในช่วงนี้ ควรเลื่อนไปก่อน เพราะมีโอกาสเสียหายมากกว่าได้เงิน โดยเฉพาะหากมีความคิดจะร่วมหุ้นลงทุนกับใคร ควรเช็คให้รอบคอบด้วยจะได้ไม่เสียใจทีหลัง สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ช่วงนี้การเงินยังพอมีเข้ามาให้ใช้จ่ายยออยู่ แต่ก็ไม่ควรประมาทเพราะเงินที่เข้ามาเป็นเงินหมุนซะส่วนมาก ในเรื่องโชคลาภนั้น โดยรวมแล้วยังไม่ค่อยมีโชคลาภเข้ามามากนัก ดังนั้นอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคในระยะนี้จะดีกว่า โอกาสในด้านของการเสี่ยงโชคถือว่าต่ำมาก ด้านความรัก คนโสด ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำใจไปก่อน ว่าระยะนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะพบความรัก หากไปแอบรักแอบชอบใครอยู่ ยังไม่มีโอกาสสมหวังมากนัก ต้องเนียนๆคบกันเป็นเพื่อนไปก่อน นอกจากนี้หากว่าคุณชอบใครมานานแล้วยังไม่สมหวัง ก็อาจจะเริ่มมีความรู้สึกอยากตัดใจเกิดขึ้นด้วย สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว คุณต้องระวังเรื่องอารมณ์ของตัวคุณเองให้มาก เพราะอาจจะหงุดหงิดง่าย ทำให้คนรักเบื่อหน่ายได้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเปราะบางในความสัมพันธ์ ต้องพยายามอย่าผูกมัด หรือเรียกร้องจากคนรักมากนัก เนื่องจากมีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาทะเลาะกันได้ ด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมในช่วงนี้ จะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนัก ส่วนมากมักจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ที่หงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามคุณควรระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยบริเวณหน้าขา คนที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ จะเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังปรับตัว ให้ฟื้นสภาพกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ดังนั้นคุณควรพักผ่อนให้เพียงพอด้วย เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัย ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมีได้แก่ สีแดง สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สีส้มสีแสด ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง เทปซีดีธรรมะ ยาแก้โรคลมยาหอม ไมโครโฟน เครื่องขยายเสียง พัดลม ควรทำทาน อ่านหนังสือเสียงเพื่อคนพิการ บริจาคมูลนิธิหรือหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือด้านสิ่งเสพติด พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางป่าเลไล คาถาสวดบูชาพระประจำวันพุธกลางคืน ชื่อคาถาพระนารายณ์พลิกแผ่นดิน ท่องว่า คพุปันทูธรรมวะคะ สวดวันละสิบสองจบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ